สวัสดีค่ะ เราเป็นตัวแทนมาจากจ๊ะทิงจานะคะ จากเรื่องกุลาแสนสวยค่ะ
แสนสวยค่ะ สุขสันต์วันเด็กนะคะทุกคน
Happy Children's Day นะคะ everyone.
ค่ะ
ครับวันนี้เราก็จะมี โชว์เล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวรอติดตามดูว่าจะเป็นโชว์อะไรนะครับ
รอติดตามดูนะคะ
แล้วก็มีของขวัญมาแจกเด็กๆเยอะแยะเลยครับ ของขวัญวันเด็กปีนี้นะครับก็คือ ทุกโอกาสคือการเรียนรู้พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเองนะครับ
แอนก็ขอให้เด็กทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ เป็นเด็กดีของพ่อแม่และตั้งใจเรียนนะคะทุกคน
ขอให้น้องๆนะคะ มีความสุขมากๆ แล้วก็ขอให้ได้เกรด4นะคะ แล้วก็เป็นเด็กดีนะคะของพ่อแม่ค่ะ ขอให้ได้ของขวัญที่อยากได้นะคะ
ตอนนี้ก็ละครจะเดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ละครเรื่องกุลาแสนสวยนะครับ ทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์ เวลา 8 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกานะครับ ทางช่อง 7HD กด 35 ครับผม แล้วก็ฝาก
ค่ะ
พี่จ้าจิงจาไว้ด้วยนะครับ มีพี่จ้านะครับ ท่านตานะครับ เดี๋ยวจะได้ดูโชว์ของพวกพี่กันนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย อย่าลืมไปดูละครนะคะ
ย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย